มาสแบบนี้นะฮะเชฟก็ต้องมีเมนูคริสต์มาสใช่ไหมเชฟ
ถูกต้องครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรดีฮะเมนูคริสต์มาส
เราจะมาทำคัพเค้กครับ
คัพเค้กคัพเค้ก
กด
ร่อนไม่ต้องร่อนแบบนี้
ไม่ต้องร่อนแบบนี้ เดี๋ยวนี้ทันสมัย
โอ้ แล้วถ้าเกิดว่าคัพเค้กเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทำเนื้อ butter เราทำเนื้ออื่นได้อีกไหมเชฟ
Jingle bell Jingle bell Jingle all the way
Jingle all the way ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวพี่ไทย
ครัวพี่ไท ย
นี่วันนี้มาแบบคริสต์มาสคริสต์มาสเลยนะจ๊ะ แต่รายการขอ่งเราก็ยังมาแนะนำเทคนิคและเคล็ดลับการทำอาหาร
<laughs> ใช
ให้ทุกๆเมนูของคุณอร่อยและง่ายมากยิ่งขึ้นเหมือนเด
ใชิ
ม
่
แต่ว่าสดใสกว่าเดิมนะ
ครับผม
วันนี้สดใสมาก
สดใสมากเลยอือหื
นี่สดใสสดใสแบบนี้นะฮะคริสต์มาสแบบนี้นะฮะเชฟก็ต้องมีเมนูคริสต์มาสใช่ไหมเชฟ
อ อ่ะฮะ ถูกต้องครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรดีฮะเมนูคริสต์มาส
เราจะมาทำคัพเค้กครับ
คัพเค้กคัพเค้กคัพเค้กอะไรมันจะคริสต์มาสอะเชฟ
ตัวเค้กเนี่ยเป็น butter cake ก็จริงนะครับ
อ่า
แต่เราจะแต่งให้เป็นคริสต์มาส
อู
นะครับ
้ อ๋อแต่งหน้ามันอย่างนี้ใช่ไหมมีขอ่งตกแต่งตกแต่งมากมาย
ใช ให้ตกแต่งมันนะครับ
เราก็จะมาบอกว่าวันนี้เราจะใช้ส่วนผสมอะไรในการทำ
ใช่
ทั้งตัวเนื้อแล้วก็ตัวหน้าด้วยใช่ไหม
ได้ครับ
ได้เลยงั้นวันนี้เราจะเป็นเมนูคัพเค้กธีมคริสต์มาส
อ่าฮะ ไปเลย
Jingle Bell ส่วนผสมของเราก็พร้อมแล้วนะครับผมสำหรับเมนูของเราคัพเค้กคริสต์มาส
ครับผม ถูกต้องคริสต์มาส
นะฮะ
อ่ะ
เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับเชฟขั้นตอนแรกเราจะทำอะไรกันก่อนฮะ
ได้ครับ เราจะเอาแป้งกับผงฟูร่อนเข้าด้วยกันนะครับ
โอเค
อันนี้ผงฟู
ครับผม
กด
ร่อนไม่ต้องร่อนแบบนี้
ไม่ต้องร่อนแบบนี้ เดี๋ยวนี้ทันสมัย
โอ้ นี่
นี่นะครับ
ดึงดึงดึง
ครับผม อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ครับผม อันนี้คือแป้งกับผงฟู
อ่า
ส่วนที่1เป็นของแห้ง ต่อไปส่วนที่
ครับผม
2เราจะเอาไข่ไก่2ฟอง
อ่ะ
เตาะลงไปในนี้นะครับ
ต่อเลยฮะ
ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
เชฟจะคนก่อนนะครับ
ครับผม
คนให้น้ำตาลมันละลาย นะครับ แล้วทีนี้น้องลีฟเอา วานิลาลงมา ครับผม แล้วก็วานิลา butter ปาดเลยครับ
ไปเลยไหมคะ
ด้วย เพิ่มความหอม
อันนี้คือนมสดนะฮะ
ใช่ครับ
ต้องเป็นนมสดอย่างเดียวนะคะถ้าเกิดไม่สดแล้วก็คือใส่ไม่ได้
อ้าวทีนี้เสร็จแล้วเราเอานมใส่ลงมาคนให้เข้ากัน คนเข้ากันดีแล้วใช่ไหมครับเราทำไม่นานครับแล้วเราจะเอาของแห้งที่เราร่อนไว้ค่อยๆใส่มา
แต่ แล้วถ้าเกิดว่าคัพเค้กเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทำเนื้อ butter เราทำเนื้ออื่นได้อีกไหมเชฟ
เราจะทำเป็นแบบแป้งไข่ก็ได้
อ่า
เนื้อไข่ก็จะฟูๆเบาๆเหมือนสปองถูกต้องเก่งมากเลยอันนี้เก่งมากสปองนะครับเป็นเค้กไข่
เหมือนสปอง เอาไป10 คะแนนตัวของ คัพเค้กอะตัวเนื้อเค้กเองเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยน adapt ได้ตามความชอบนะฮะจะเป็น
ถูกต้องนะครับ
butter จะเป็นเนื้อ sponge จะเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
น้องลิฟเอาน้ำมันใส่ให้หน่อยครับน้ำมันค่อยๆเทนะครับ
อาคุยู ครับผมเพราะถ้าเกิดเป็นอันรสใหม่ๆเนี่ยก็จะเห็นเป็น red velvet ก็มีนะเป็นสีแดง
ใช่ อันนี้ถามว่าทำไมถึงใส่น้ำมันสุดท้ายนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันไปก่อนน้ำมันมีความหนืดถ้าเราใส่เข้าไปตั้งแต่ตอนแรกมันก็ตียากใช้เครื่องได้ครับ
เอียงแป๊บเดียวพอ หรือควรจะใช้มือ
ใช้เพราะว่ามันใช้ไม่เยอะเดี๋ยวนี้เราใช้ตะกร้อมือเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่มีเครื่อง
อืม
เนี่ยเราคนแค่นี้แล้วก็เดี๋ยว ก็จะได้แล้วครับนะครับ
อ่า
เนี่ยพอมันคนเข้ากันเนี่ยนะเนี่ยได้แล้ว
นี่เข้ากันแล้วนะฮะเนื้อ
เนี่ย
ประมาณนี้เลยนะครับผม
ครับแต่ว่าตอนที่คนน่ะเราใช้แรงเยอะ
แล้วเราก็จะต้องมาหยอดใส่คัพสิถ้าอย่างนั้น
นะ ถูกต้องครับอันนี้คือได้แล้วเดี๋ยวนะครับขอรูปหน่อย
ครับผม ครับผม
หยอดไปก่อนเท่ากับ1สกู๊ปแล้วถ้าสมมุติว่ามันเหลือเรามาหยอดซ้ำ
ถ้าอันนี้มันก็จะคือฟูขึ้นมาเต็มถ้วยใช่ไหมเชฟ
ถูกต้องครับ
นี่
ครับ
ได้แล้ว5ถ้วยเรามาที่ถ้วยเขียวกันบ้างนะฮะ
นะครับ
ได้แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอบกันต่อใช่ไหมเชฟ
ถูกต้องครับ
แล้วเดี๋ยวขั้นตอนการอบคือยังไงเชฟเราต้องใช้ไฟอะไรยังไงบ้าง
เราจะเปิดไฟล่างไฟบน 170 ถึง 190 องศาครับ
อ่าฮะ
อบอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีเตาแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับอาจจะใช้เวลาที่น้อยกว่า
อ่า อืม
ยิ่งถ้าสมมุติเราเห็นในกระจกอย่างเงี้ยเราเห็นว่ามันขึ้นแล้วเราดูว่ามันสุกแล้ว
หมายถึงเนื้อเค้กขึ้นแล้ว
เนื้อเค้กขึ้นแล้วใช่นะครับ
อือหือ
ก็เอาออกมาให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งกัน
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันปะ
นะครับ ได้ครับไป
ในระหว่างที่รอเค้กอบนะครับผมเราก็จะมาผสมน้ำพันช์กันใช่ไหมเชฟ
ถูกต้อง ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวแบบว่ากินเค้กไปแล้วมันจะไม่คล่องคอนะฮะ
ถูกต้อง
ต้องมีเครื่องดื่มสักนิดหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ปาร์ตี้เราจะได้ไม่แห้งนะฮะ นี่
ครับผม
เริ่มจากอะไรดีครับเชฟ
ก็เราจะเอาหัวน้ำสตรอเบอรี่กับหัวน้ำส้มผสมกัน
อ่าครับผมและอันนี้คือน้ำเปล่า
นะครับ น้ำเปล่านะครับ
น้ำเปล่าจริงไหม
น้ำเปล่าจริงครับงั้นเราเริ่มเลยนะครับ
อ๋อน้ำเปล่าจริงนะฮะโอเค อันนี้คือเราใส่หัวเชื้อน้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อน้ำเชื่อมกลิ่น orange นะฮะหรือส้มนั่นเอง
ครับ ครับผมแล้วเราก็ตามด้วยน้ำ
และเสร็จแล้ว ครับผม
อ่ะน้องลีฟคน สีแดงกับสีส้มผสมกันไอ้สีแดงกับสี
ครับผม
เหลืองส้มจะออกเป็นโทนสี
สีพันช์แหละสีน้ำพันช์
ส้มอะไรนะ ใช่สีพันสีน้ำพันเลยแหละเหมือนที่เราไปกินร้านชาบูทั่วๆไป
นะฮะ เลย นี
เหมือน่เดะเลยทีนี้ ก็สัดส่วนนะครับเวลาเราผสมน้ำใช่ไหมครับใช้น้ำ500 ml นะครับเราใช้หัวน้ำเชื่อม1ถ้วยตวงทั้ง2อย่างผสมกันกับน้ำ500 ml
1 ต่อ 1
1ต่อ1 ถ้วยเนี่ยจะประมาณ250
ครับผม
ml รวมกันแล้วเท่ากับ1ต่อ1พอดี นะครับ
เราก็จะได้น้ำพันช์ไว้ปาร์ตี้สำหรับคริสต์มาสของเราแล้วนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้ ใช่แล้วอันนี้เวลาเราจะทานเราก็เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็ใส่ได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นงานปาร์ตี้เยอะๆ
อ่า
เราก็ผสมในโถได้เลย
อ่าใน
นะครับ
ชามใหญ่อย่างนี้แล้วก็ตักกันได้เลยนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูเค้กของเราดีกว่าว่าฟูขนาดไหนแล้ว
ใช่ครับ ตักได้เลย ได้เลยไป
พร้อมที่รับประทานหรือยังไปเลยจ้า
ครับไปเลยเลย
เย้มาถึงแล้วนะครับผมออกจากเตาร้อนๆกันเลยนะครับผมนี
อืม ใช่ครับ โอ้ย่
ออกจากเตาร้อนๆกันเลยนะครับผม
อืม
น่ากินมากหอมสุดๆ
ใช่แล้ว
แต่มันยังไม่จบเท่านี้ใช่ไหมเชฟ
ถูกต้องครับ
เราต้องมีความคริสต์มาสมากกว่านี้ใช่ไหมฮะเราทำอะไรกันต่อครับเชฟ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าเค้กนะเป็นต้นคริสต์มาส
อันนี้คือ
อันนี้คือวิปปิ้งครีมที่เราจะหยอดหน้าเค้ก
นี่นะฮะ
แล้วก็อันนี้คือท็อปปิ้ง
ครับผม
นะ
ให้ดูกันก่อนนะฮะนี่เรามีสีเขียวนะฮะมีท็อปปิ้งครีม มีวิปปิ้งครีมสีเขียวนะฮะแล้วก็สีแดงแล้วก็สีขาวใช่ไหมฮะอันนี้เราใส่อะไรมาครับเนี่ย
อ่าฮะ ใช่ ครับ ก็เป็น
อันนี้คือ
อันนี้คือเป็นหัวบีบนะครับหัวบีบนะครับพอเราบีบลงไปมันก็จะตึง นะครับ
นี่เราก็กดตรงนี้เดี๋ยวมันก็ออกมานี่
กด ถูกต้องครับ
ของที่เอาไว้ตกแต่งอื่นๆอีก ตัวนี้มันคืออะไรครับเชฟ เหมือนเป็น
อ่า อันนี้จะเป็น
เขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำตาลไอซิ่งทำมารูปแบบคือให้เข้ากับธีมคริสต์มาส
นี่คริสสวยมาก น่ารักมากสีชมพูแบบมุกมุกด้วยนะชมพูมุกมุกทองทอง
ใช่ครับ ครับ โชว์กล้องหน่อย ใช่นะครับ
นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งเป็นธีมคริสต์มาส
นี่ เลือกสีมาแล้วด้วยเชฟเลือกสีมาแล้วแดง
ใช่แดงเขียวขาว
ขาว แดงเขียวขาวเลย
อ่า ใช่ครับ
นะฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวจะให้น้องชาลิฟทำบ้างนะครับ
โอเคได้ค่ะ
เป็นสีขาว
สีขาวมั่ง
โอเคอยู่
<laughs>
มา ถือเลยนี่
นี่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันไหนไม่สวยก็คือเชฟทำนะฮะ อันไหนสวยก็คือของลีฟทำเอง
ได้ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะชาลิฟสวย
ใช่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเค้กไปขึ้นโต๊ะปาร์ตี้ของเรา แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มน้ำพันช์ที่เราทำไว้แล้วด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
งั้นเราไปปาร์ตี้กันเลย
ไปเล
Jingle bell Jingle bell Jingle all the way
ยไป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  ฮู้ฮู้
Let's party มาได้เวลาปาร์ตี้แล้วเชฟ
เย่ ครับผม
เชิญครับเชิญครับนี่และของ สุดเขาเรียกว่าอะไรเมนูสุดท้ายที่จะมาจอยในโต๊ะของเราก็มาถึงแล้ว
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
มันก็คือคัพเค้กคริสต์มาสปาร์ตี้เฮ้
เย้ นี่แล้วก็นอกจากเค้กจะดูดีน่ากินขนาดนี้ด้วยฝีมือของเชฟแล้วนะคะตอนนี้เราก็ใช้ภาชนะที่สวยงามในการจัดตกแต่งโต๊ะอาหารด้วย
อือฮึ ถูกต้องครับ
แล้วก็นี่ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานก็สามารถใช้ได้กับจานชามโอปอ kassa home นะฮะนี่
อือฮึ
เนื้อให้ดูก่อนนะฮะ เนื้อเขาสวยงามนะครับผมมีลวดลายด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นเนื้อแก้วโอปอนะเชฟเนื้อเนียนละเอียด
อืม
ทนต่อการแตกร้าวไม่แตกง่ายมีน้ำหนักเบา
อืม
ล้างทำความสะอาดได้ง่าย
ครับ
แล้วก็สามารถเข้าไมโครเวฟได้ด้วย
โอ้
เข้าเครื่องล้างจานก็ได้นะ เพราะว่าบางทีถ้าจานที่บางเกินไปเนี่ยเข้าเครื่องล้างจานเขาอาจจะไม่ทน
โอ้
นี่ลายเขาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายลวดลายนะฮะ
อ่า ครับ
นี่ทั้งแล้วก็หลากหลายขนาดด้วย หลากหลายการใช้งานไม่ว่าจะเป็นจานชาม หรืออันนี้ก็เป็นตัวโถใส่ข้าว
อ่าใช่ครับ
นะหรือว่าจะใส่เขาเรียกว่าอะไรอะเมนูต้มที่ขนาดใหญ่ก็ได้เช่นกันที่ไซส์ใหญ่เงี้ยก็ใช้ได้กับจานชามโอปอ
ครับ อืม
kassa home นะจ๊ะนี่ร่วมปาร์ตี้ของเราหิวน้ำแล้วเชฟพูดเยอะขนาดนี้
อ่าฮะ ได้เลยงั้น
ขอ ดื่มน้ำพันช์ซะหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับมา
ขอสักแก้วนะฮะขอสักแก้ว
จะเล่น โอเค
นี่เชฟก็สักแก้วดีฮะเชฟเทสักแก้วหนึ่งเดี๋ยวได้
ได้ครับ
drink กันนะฮะเดี๋ยวจะได้ drink กันสักนิดนึงนะครับผม
พันจริงๆเลย
คือปกติเคยไปกินแต่ในงานไงไม่รู้ว่าเขาผสมยังไงทำยังไงวันนี้เหมือนเลยที่
อืม อ๋อ ใช่ ทีนี้รู้แล้วเหมือนใช่ไหม
เคยกินเลยใช่แล้วอ่ะ
อือฮึ
Cheers
อืม
เปรี้ยวหวานกำลังดีเชฟ
ใช่ครับ
ใส่น้ำแข็งหน่อยอร่อยเหาะ
ได้เลยอือฮึ
แล้วก็นี่เรายังมีคัพเค้กด้วยเรามาชิมคัพเค้กกันสักหน่อยไหม
อือฮึ อือ
อ่ะเชฟเลือกเลยอันไหนดี
มาช้อนอยู่นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เราเอาอันนี้ดีกว่า
อือฮึ
เอานี้เพราะว่าอะไรเพราะเราแต่งหน้าเอง
โอเคเอาวันนี้ดีกว่านะครับ
มา
อ
อ้ำหน่อืยนะฮะ
ม
คำโตๆ อร่อยมาก
อืม อร่อยจริงๆเลย
และเมนูวันนี้นะครับเชฟยิ่งเสริมความสวยงามมากขึ้นให้ปาร์ตี้ของเราดูหรูหราดูดีขึ้นไปอีกกับนี่เลยครับผมจานชามโอปอ
ใช่ครับ
kassa home ที่ถืออยู่ในมือและอยู่บนโต๊ะของเรานี้แล้วนะฮะ
ใช่ ครับ
นี่ดูดีไซน์เชฟชอบลายไหนหรือเปล่าชอบลายไหนเป็นพิเศษไหมอันนี้ก็อีกลวดลายหนึ่งนะฮะ
ชอบลายนี้สวย
อ๋อชอบลายนี้เลยนะฮะทำยังไงล่ะเชฟต้องเข้าไปดูได้ที่
อ่า
www.thaiwatsadu.com หรือว่าจะเป็น bnbhome.com ก็ได้นะจ๊ะเข้าไปช็อปออนไลน์กันได้หรือว่าจะเป็นหน้าร้านไทยวัสดุและ
อืมครับ
BNB Home ทุกสาขาก็ได้เช่นกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอฝากนะฮะช่องนี้ไว้เลยนะครับผม YouTube ไทยวัสดุถ้าท่านใดต้องการให้เชฟทำเมนูไหนให้ดูกัน
ถูกต้อง
หรือว่าอยากทราบเคล็ดลับของเมนูไหนก็สามารถแชทมาบอกเรานะคะทิ้งข้อความไว้ในช่องไทยวัสดุของเราได้เลยนะครับผมและขอฝาก
ครับ
Facebook Line แล้วก็ TikTok ของไทยวัสดุด้วยจ้าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากไทยวัสดุนะครับผมนี่แล้ววันนี้เมื่อกี้เราชิมกันแต่หวานนะ
เยี่ยมครับ ใช่
คาวยังรอให้เราไปกินอยู่
ได้เลยเนี่ย
งั้นเราต้องลาคุณผู้ชมทางบ้านแล้วล่ะนะฮะไปกันก่อนนะฮะ
ถูกต้อง ครับ ไปกันก่อนครับ
พูดไปน้ำลายก็จะไหลไปนะฮะต้องพูดไปก็ซืดไปนะน้ำลายจะไหลแล้วไปก่อนนะจ๊ะ
อืมใช่
bye bye จ้ะ Jingle bell Jingle bell Jingle all the way ต้องวู้กันหน่อยนะฮะเชฟ
วู้
เอ้ bye bye
บ๊ายบาย